ครับพี่น้องมานี่พามากิน อ่าต้ม ต้มโคงอึ่งคือเก่าครับมื้อนี้ ติดใจว่า ต้มอีกรอบ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ซื้อมา อึ่งย่าง มีมีเมนูมาแนะนำอีกครับ เห็นป่ะพี่น้อง คืออย่างครับพี่น้องคืออย่าง อึ่งช็อตพี่น้องอึ่งช็อตเคยเห็นแต่
Wow.
ปลาหมึกช็อตมื้อนี้มาเจออีสานมันมีทะเลครับต้องกินอึ่งช็อต อืม เมนูนี่ใส่ใจดีครับพี่น้อง อึ่งช็อตนะครับอึ่งช็อตออกไปกินนอกบ้านไม่ได้พี่น้อง แมงเมาหลาย อ่ะ
Wow.
ตัวที่สองครับอึ่งช็อต ไข่ๆเลยพี่น้อง โอ้ เจ้าครับ มือเดียวเรา สูตรเลือสอกแซ่บฮอตพี่หลอกคือเก่าพี่น้อง โอ้ลืมลืมเงาแก่ข้าว อึ่งช๊อตพี่น้องอึ่งช๊อต อีสานมันมีทะเล จากกดไลค์กดแชร์ติดตาม บ่มักเรื่องพาม หรือว่าบอกผมเป็นเรื่องอะไรครับ ผมสั่งรายการขึ้นมา เพื่อให้คนเจริญอาหารนะครับ อืม เอามาลองไอ้ ต้มโครงอึ่งนะครับย่างแล้วมาต้มโครงก็ยังต้มโครงปลาย่างนะครับ เมนูนี้ก็เด็ด แต่ลองกินนะสุดยอดเลยพี่น้อง